Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน เป๊กเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่รู้สึกว่าชีวิตเรามันต้อง perfect ยิ่งอายุเยอะจะต้องยิ่งดูดี ชีวิตต้องดูดี การงานต้องดูดี ทุกอย่างต้อง perfect สุขภาพต้อง perfect และที่สำคัญนะ เป๊กอะเป็นคนที่คลั่งการทำงานมากๆ จนลืมไปว่าเวลาเราทำงานมากๆเนี่ยการพักผ่อนของเรามันก็จะน้อยลง แต่เป๊กก็ไม่เคยลืมที่จะดูแลสุขภาพนะ สังเกตไหมถึงเป๊กจะทำงานเยอะ เป๊กก็แบ่งเวลาไปออกกำลังกาย แบ่งเวลาไปปาร์ตี้ แบ่งเวลาไปหาอาหารดีๆทานถูกปะคะ เป๊กรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคแล้วนะ และที่สำคัญน่ะเป๊กก็มีอาหารเสริมที่คอยเข้าไปแบบว่าข้างใน และเป๊กก็ตรวจสุขภาพอยู่ทุกปีอะค่ะ แต่เป๊กก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่าไอ้ร่างกายของเราที่เราคิดว่ามันดีแล้วเนี่ยมันดีจริงไหมมันดีจริงหรือเอาอะไรมายืนยัน อันดับแรกเลยเป๊กเป็นภูมิแพ้น้ำมูกไหลแบบไหลแบบเป็นน้ำทำงานแทบไม่ได้เลยเสียงเปลี่ยนแล้วร้องเพลง คือรู้สึกว่าในปอดอ่ะมันไม่เสถียรอะหายใจไม่ออก และนอกจากนั้นเป๊กก็แพ้อาหารไปอีก แล้วกว่าจะหาเจอว่าแพ้อะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าแพ้อันนั้นจริงไหมล่าสุดเนี่ยเป๊กไม่กล้าทานกุ้งแล้ว หน้าเป๊กบวม ปากเป๊กบวม บางทีมันบวมถึงขนาดไปถ่ายรายการไม่ได้เลยเพราะว่ามันบวมมาก บางคนคิดว่าเฮ้ยเป๊กกี้แอบไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าหน้าถึงบวมเปล่าเป๊กแค่แพ้กุ้งเนี่ยมันเป็นภาระที่หนักอึ้งสามีก็รู้สึกว่าการที่เป๊กจะต้องนอนตื่นมาแล้วลุ้นทุกวันเลยว่าวันนี้จะหน้าบวมหรือเปล่า วันนี้อยู่จะแพ้อะไรไหมอาการแพ้มันจะแพ้เข้าไปถึงในหลอดลมของเธอหรือเปล่าเขาก็เลยไปสรรหาว่าเราควรจะตรวจอะไร จนคุณสามีเขาแนะนำค่ะว่าเขาไปเจอเจ้าโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนั่นคือโปรแกรม All You Can Shine เขาบอกว่าโปรแกรมนี้ดีมากๆ เขาเป็นการตรวจสุขภาพเชิงลึก แต่ว่าสุขภาพเชิงลึกที่ว่าเนี่ยไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนวันนี้เราอยู่กันที่นี่แล้วค่ะโรงพยาบาลพญาไทสามเพราะฉะนั้นคุณคุณขาตามเป๊กมาไปถามคุณหมอกันว่า All You Can Shine เชิงลึกลึกแค่ไหน แล้วร่างกายของเป๊กมีอะไรที่น่ากลัวซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่านอกจากอาการภูมิแพ้ไปดูกันค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเป็กกี้ สวัสดีคุณถานะคะ
สวัสดี
ค่ะดี
ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าในโปรแกรม All You Can Shine เนี่ยค่ะ เป็นการตรวจที่เรียกว่า complete หรือว่ารวมการตรวจสุขภาพแบบเชิงลึกมากที่สุดนะคะ ก็โปรแกรมนี้เรียกว่าเจาะเลือดเพียงครั้งเดียวนะคะ ได้แปลผลทุกอย่างเลยนะคะ
เลิศ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจฮอร์โมนนะคะเพราะว่าของคุณเป๊กเนี่ยพอทำงานหนักๆ
ค่ะ
บางทีฮอร์โมนมันจะมีในเรื่องของการผิดปกติไปนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ร่างกายหนักเกินไปนะคะ
ค่ะ
มีการตรวจฮอร์โมนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้มีในเรื่องของการตรวจสารอาหารวิตามินต่างๆ โปรแกรมนี้พอเราได้ตรวจเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าอาหารที่เรากินมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันทำให้วิตามินตัวไหนพร่อง น้อยไปหรือหรือตัวไหนที่กินแล้วเยอะเกินไปนะคะอันนี้คุณเป๊กก็จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยว่าเราจะต้องปรับเมนูอาหารยังไงในอนาคตให้เหมาะสมกับเราเพราะว่าในการตรวจของในเชิง
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮดีจัง
anti aging เนี่ยเราจะไม่ได้รอให้เกิดโรคขึ้นมาก่อนเขาเรียกว่าเป็นการตรวจในเชิงป้องกันนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องรอให้มีอาการใดๆเนี่ยเราสามารถมาตรวจได้เลยนะคะ อันนี้ก็โปรแกรมที่คุณเป๊กตรวจเนี่ยเขาชื่อว่า All You Can Shine นะคะ เป็นโปรแกรมที่ครอบคลุมที่สุดเรียกว่าโปรแกรม Infinite นะคะอย่างวันนี้ของคุณถาก็จะตรวจด้วยกันนะคะของคุณถาก็สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีอาการอะไรผิดปกติใช่ไหมคะโอเค
ไม่มีอะไรครับใช่ครับใช่
ถ้าอย่างนั้นถ้าคนที่ไม่ได้มีอาการเยอะมากนักนะคะ ดูแลสุขภาพมาดีอยู่แล้ว อาจจะตรวจเป็นโปรแกรมที่เล็กลง ชื่อว่าโปรแกรมอ่า Ultra นะคะแค่นี้ก็ก็ได้เหมือนนอกจากนี้จะยังมีการตรวจในเรื่องของภาวะความเครียดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ดูว่าที่ผ่านมาเราใช้ร่างกายหนักแค่ไหน เครียดในที่นี้ไม่ใช่เครียดแต่ในเรื่องของอารมณ์หรือความคิดนะคะ บางทีการที่เราทำงานหนักๆไม่ได้พักผ่อนมันเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นในร่างกาย แล้วก็สุดท้ายมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่คุณเป๊กจะได้ตรวจนะคะ ก็เป็นในเรื่องของเทโลเมียร์นะคะ เทโลเมียร์ก็คือความยาวของอ่าโครโมโซมในร่างกาย อันนี้จะเป็นการตรวจเพื่อบอกว่าอ่าร่างกายของเราเนี่ยทำงานหนักไปมากแค่ไหน เหมือนเป็นการบอกอายุเซลล์นะคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้เซลล์ร่างกายที่ปัจจุบันเราอายุเท่านี้แต่จริงๆเซลล์เราอาจจะอายุนำหน้าไปกว่าตอนนี้สิบ
อา
ปี ยี่สิบ ปีก็ได้ ถ้าเราทำงานหนักไป
น่ากลัวจังเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้เป๊กก็ สี่สิบสี่ แล้ว ถ้าอายุเซลล์เป๊กล่วงหน้ากว่าเป๊กไปอีก โอ้โฮ คุณหมอก็จะแก่ง่อมมาก ๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการตรวจเพื่อที่เราจะได้ย้อนมาดูตัวเองว่าตอนนี้เราเราทำงานหนักเกินไปนะ
ค่ะ
เราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง เราต้องย้อนวัยแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราทำการตรวจได้เลยนะคะ แต่ว่าผลเนี่ยจะไม่ได้ออกในทันทีนะคะอันนี้เดี๋ยวเรานัดกันมาฟังผลอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ประมาณอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังจากนี้
ค่ะ
เราจะนัดฟังฟังผลผ่านทาง Telecare นะคะ ซึ่งก็เป็นระบบออนไลน์ที่เราจะได้เห็นหน้ากันนะคะ แล้วก็ฟังเสียงนะคะ ผ่านทางกล้อง
อ๋อคือไม่ต้องมาเลยแล้วก็คุณหมอก็โทรไปแจ้งผล
ค่ะ ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้สะดวกมาก
ก็คือสะดวกมากๆคนไข้หลายคนชอบมากเลยค่ะ
ๆโอ้ดีเลยค่ะ ชอบมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเจาะเลือดก็คือทีเดียว จึง ตรวจทุกอย่าง ปึ้ง
ใช
แล้วก็ไม่ต้องมาฟังผลก็ได้
่
ไม่ต้องนัดกันมาอีก แล้วก็ใช้เป็น Telecare เอา
ถูกต้อง ถูกต้อง
เลิศสมกับเป็นโลกยุคใหม่จริง ๆ ค่ะคุณหมอ
ใช่ค่ะ งั้นก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนกลับบ้านกันนะคะ เห็นว่าช่วงนี้ทำงานเยอะพักผ่อนน้อยนะคะ หมออยากให้ boost ร่างกายสักหน่อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปทำโปรแกรม Immune Booster นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมการดริบวิตามินผ่านทางเส้นเลือดนะคะ เพื่อช่วยทำให้ร่างกายเราสดชื่นได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ อา ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
งั้นลานะครับ
ลาคุณหมอค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีคือทันสมัยมากเรากรอกกันแบบว่าเขาเรียก
โอ้ ครับ ใช่
Telecare
ใช่ครับ
ซึ่งเราไปตรวจเลือดมาแล้วครั้งที่แล้วใช่ไหมคะแต่เราไม่ต้องไปฟังผลที่โรงพยาบาลเราสามารถฟังผลที่บ้านได้เลยไม่ต้องเสียเวลานี่คือโปรแกรมใหม่ล่าสุดของทางโรงพยาบาลพญาไท
ครับ ใช่ ครับ
เราก็จะได้รับแฟ้มแบบนี้หลังจากที่ตรวจแล้วปั้งซึ่งก่อนที่เราจะโทร
นี่เขาจะส่งมาให้ที่บ้านเลย
Telecare เราก็แอบเปิดอ่านกันแล้วล่ะข้างใน
ครับ
ก็มีบางส่วนที่เราสามารถอ่านค่าเลือดเองได้แบบเข้าใจแต่ว่ามันจะมีบางส่วนค่ะจุดใหญ่ๆที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ให้คุณหมออธิบายให้ฟังตอนนี้เรากรอกข้อมูล
ต้องคุยกับคุณหมอให้คุณหมอแนะนำพร้อมไหมครับ
Telecare เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราโทรหาคุณหมอกัน
อ่าโทรหาคุณหมอ
มา
โอเค
วิดีโอคอลได้เลยคุณหมอสวัสดีคะ
สวัสดีครับคุณหมอ่
สวัสดีค่ะคุณเป็กกี้สวัสดีคุณถาคุณนะคะพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกรอบนึงัค่ะเริ่มจากใครก่อนดีคะคุณหมอใครที่น่าเป็นห่วงน้อยที่สุด
คร บ
งั้นขอเป็นของคุณเป็กกี้แล้วกันนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะของคุณเป็กกี้ในเรื่องของฮอร์โมนค่ะจะมีในเรื่องของฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตค่ะพี่เป็กกี้ก็คือต่อมหมวกไตเนี่ยฮอร์โมนเขาจะค่อนข้างน้อยนะคะเทียบกับคนที่อยู่ในช่วงอายุเดียวกันค่ะฮอร์โมนพี่เป็กกี้ตัวนี้จะค่อนข้างต่ำหน่อยภาวะนี้ค่ะไม่ใช่โรคร้ายแรงค่ะพี่เป็กกี้เจอได้ทั่วๆไปในวัยกลางคนนะคะซึ่งเราสามารถฟื้นฟูได้
ค่ะ ค่ะ
การฟื้นฟูก็คืออันดับแรกค่ะพี่เป็กกี้เราต้องพยายามผ่อนคลายความเครียดถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอันไหนที่ชอบทำเรารู้สึกผ่อนคลายมีความสุขแนะนำให้ทำค่ะการบำรุงต่อมหมวกไตอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้วิตามินนะคะ
อืม
ค่ะ
วิตามินที่ช่วยบำรุงต่อมหมวกไตอ่ะพี่เป็กกี้ก็คือพวกกลุ่มวิตามิน บี มีพวกเกลือแร่แมกนีเซียมนะคะแล้วก็พวกโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะรวมถึงวิตามินซีด้วยในส่วนของฮอร์โมนพี่เป็กกี้มีแค่เรื่องนี้อย่างเดียวค่ะนอกนั้นปกติดีหมดนะคะ
ค่ะ yes
ไทรอยด์ก็ดีฮอร์โมนเพศก็ดีนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีหมดเลยค่ะโอ้ต่อไปของคุณผานะคะ
ค่ะ เย่ มาค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าระดับของฮอร์โมนของคุณผาผ่านฉลุยทุกอย่างเลยนะคะดี่หมด
นี
อืม
เลยต่อมหมวกไตนะคะก็ดีเช่นเดียวกันนะคะไม่มีปัญหา
อืมแข็งแรง สุดยอด
ครับ
ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของวิตามินบ้างค่ะของคุณผาคล้ายๆกันนะคะอาจจะทานอาหารใกล้กันหรือเปล่าไม่แน่ใจมีเรื่องของการขาดวิตามิน อี นะคะที่อยู่ในพวกืถั่วธัญพืชอันนี้อยากให้ทานเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีสารที่ชื่อเหมือนกันเลยค่ะลูทีนซีแซนทีนที่บำรุงสายตา
อ ม อืม
อืม
อืมแสดงว่าเราสองคนก
อาหารเหมือนกัน
ินอาหารเหมือนกันครับคุณหมอ
ค่ะ
ทองแดงแล้วก็ซิงค์สังกะสีนะคะน้อยไปนิดนึงอันนี้อยากให้บำรุงเพิ่มเช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่น้อยค่ะคือโฟเลตนะคะโฟเลตคือวิตามิน บี เก้า ที่อยู่ในผักใบเขียวนะคะอันนี้คุณผาอาจจะไม่ค่อยทานผักเก่งหรือเปล่าคะ
อืม ครับทานน้อยใช่ครับใช่ครับทานผักน้อยมากครับ
โอเคค่ะเหมือนหมอดูเลยนะคะ
<chuckles> <laughs> เป๊ะมากค่ะคุณหมอ
ละเอียดมากครับ ตรงเป๊ะ
โฟเลตน้อยไปนะคะ ซึ่งมันอยู่แต่ในผักนะคะ
ครับผม
ทานผักเพิ่มขึ้นค่ะ ครบถ้วน
เย
ครบถ้วนเรียบร้อย
ค่ะ
้
สะดวกสบายไม่ต้องขับรถไปหาคุณหมอถึงโรงพยาบาลพญาไทก็สามารถปรึกษาคุณหมอได้เลย
ครับ
แล้วก็สัญญาณชัดเจนสะดวกมากสมกับเป็นคนยุคใหม่จริงๆค่ะ ที่ต้องห่วงสุขภาพด้วย รักสุขภาพด้วย แล้วก็สะดวกสบายด้วย คือตอบโจทย์มากๆกับโปรแกรมนี้วันนี้กราบขอบพระคุณคุณหมอด้วยนะคะ
ใช่ ตอบโจทย์มากครับ ขอบคุณคร
กัราบขอบพระคุณค่ะ
บ
ตรวจเสร็จเรียบร้อยค่ะกับโปรแกรม All You Can Shine สุขภาพดีที่สมดุลให้คุณดูดีและอายุยืนยาวค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าเขามีสองโปรแกรมให้เลือกนะคะ อย่างคุณฐานเนี่ยเขาก็จะเลือกแบบว่าโปรแกรมที่กังวลน้อยเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่
อา ใช่ของผมเป็นโปรแกรม
คุณเลือกโปรแกรมอะไรคะ
Ultra ครับผม ราคาก็ดีมากๆเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ถือว่าเป็นโปรแกรมที่สำหรับคนที่อายุยังน้อยอยู่อาจจะแบบอยากลองตรวจดูหรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แนะนำเลยครับ
ก็นี่เขาขาดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
ว่าไปก็ได้รู้เลยว่าตัวเองขาดอะไร แล้วก็เดี๋ยวจะได้เพิ่ม
ใช่ ถูกต้อง
ส่วนเป๊กเนี่ยใช้โปรแกรม Infinite ค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะคุณคะ โปรแกรมนี้สำหรับคนที่อายุเยอะหน่อย กังวลเยอะหน่อยว่ามีอะไรสึกหรอเยอะไหม เช็คละเอียดแบบกิฟเลย แล้วโปรแกรมของเป๊กในราคานี้นะ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เวลาเป๊กรู้ว่าเป๊กขาดอะไร แล้วเป๊กกลับมาเติมวิตามินน่ะ แล้วเป๊กก็สามารถกลับไปตรวจซ้ำได้เลยคุณคะมันเลิศมากมันคุ้มมากจริงๆค่ะกับโปรแกรมนี้เป๊กเชียร์เลยนะโรงพยาบาลพญาไทค่ะกับโปรแกรมนี้ค่ะ All You Can Shine สุขภาพดีที่สมดุลให้คุณดูดีและมีอายุที่ยืนยาวค่ะอ่าอย่าลืมนะคะคุณคะกดเข้าไปใน Shopee นะคุณเขามีลดอีก สองพัน บาทนะเพราะฉะนั้นเข้าไปกดกันเลยนะคะกับแอป Shopee นะกับโรงพยาบาลพญาไทค่ะมาไปกดกัน